วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะครับแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์
อืม
Bake Me Please The Series นะครับผมพิชิตใจนายสายหวานครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของทาง
อืม
Rose Studio ครับผมที่พวกเราทั้ง 5 คน
เออ
พามาเจอกับทุกคนกัน
สำหรับเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องที่เราพอจะพูดได้ spoil ได้มันจะเป็นความสนุกสนานอะไรประมาณไหนยังไงบ้างครับพี่โอมครับ
ครับผมจริงๆ Bake Me Please เนี่ยชื่อมันก็แบบว่าเนี่ยมีกลิ่นของขนมอะน้องไกด์
ใช่ครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับร้านเบเกอรี่ครับที่พวกเราทั้ง5คนก็เหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตมาแบบต่างกันครับแต่ต้องมาอยู่ภายใต้ร้านเดียวกัน
ครับ
ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความสัมพันธ์มีความ เขาเรียกว่าเหมือนมีภูมิหลังที่แตกต่างกันแต่เราก็จะต้องมา
อ่าฮะ
balance ชีวิตให้เข้าด้วยกันครับซึ่งแต่ละคนนะก็จะมีปมของแต่ละคนแยกออกไปอีกครับ
อืม อืมอันนี้ความเป็นเพื่อนคนรักและคนสนิทมันจะแบบว่าสื่อออกมาเป็นในเรื่องราวประมาณไหนอะไรยังไงที่แบบเราดูใน pilot อะไรอย่างนี้ครับ
ก็ถ้าตาม pilot นะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์และทั้งเพื่อนทั้งสองกลุ่มครับที่เข้ามารู้จักกันภายใต้ร้านเบเกอรี่แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนแล้วก็คนรักครับ
อืม อืมมันแตกต่างยากง่ายกันเนี่ยที่ต้องเล่นแบบว่าเออมันดูแบบผสมผสานกันหลายหลายหลายสิ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับทั้ง
จริงๆมีการแบบว่าผสมผมก็คือ
เออ เออ
เรียกได้ว่าถ้าพูดเนี่ยเหมือนเป็นการ spoil ที่แบบว่าแต่คือรับรองว่าที่ทางบทที่เขียนมารับรองว่าโอ้โหเรา มีความสนุกแน่นอนครับ
แต่การต้องไปเรียน
ใช่ครับ
acting ในการทำเค้กอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปศึกษาหรืออะไรยังไงบ้างครับ
คือพวกเราทั้ง5คนไม่มีประสบการณ์ด้านการทำเค้กมาก่อนครับก็เลยแบบมีการไปเวิร์กช็อปด้วยกันมา2-3รอบเนาะ
เออเนาะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มติดใจกันทุกคนเลยครับพอไปเข้าแต่ละซีนก็เริ่มสนุก
ครับ
แล้วเราก็เริ่มแบบตั้งใจลงมือทำทุกขั้นตอนจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำขนมเค้กหรือการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อืมอ่ะอะตอมครับกับบทบาทของเรายังไงครับยากง่ายหรือเล่น
ครับผมก็เป็นบทบาทที่น่าสนุกครับเพราะว่ามีความเป็นตัวเราสูงด้วยแล้วก็
นะครับ
ในเรื่องเนี่ยผมก็จะเป็น
รับบท
ในเรื่องเนี่ยผมรับบทเป็นอะตอมครับผมซึ่ง
ครับ
ก็จะเป็นตัวสร้างสีสันให้กับพี่ๆทั้งสี่คนครับผมแล้วก็
เออ ครับ
จะคอยเป็นแบบเพื่อนรักเพื่อนสนิท
อืม
พี่ไกด์ครับผมที่แบบคอยช่วยแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆครับ
ใช่ฝั่งโน้นครับน้องครับรับบทของเราเป็นอะไรยังไงครับ character ครับ
ผมรับบทเป็นกายครับผมก็จริงๆกายก็เป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นนะครับแต่ว่าก็มีความรักทั้งเพื่อนแล้วก็รักทั้ง
ครับ
ความสัมพันธ์ของเราครับแต่ก็มันก็มีแบบเรื่องบางอย่างที่อาจจะทำให้
ครับ
<clears throat> ความสัมพันธ์ทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายไปด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ่ะ
ผมรับบทเป็นโอบนะครับในเรื่องก็คอยดูแลจัดการอะไรเงี้ยครับทั้งในบ้านทั้งในร้านเพราะว่าเราเป็นคนเปิดร้านนี้ขึ้นมาร้าน
โอ้
Temptation ของพวกเราเนี่ยนะครับแล้วก็ เขาก็จะมีพอเราดูแลคนอื่นเราก็จะอยากได้คนดูแลเราบ้าง เขาก็เลยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปนี่ต้องไปติดตามในซีรีส์นะครับ
นี่
อืมความสนุกสนานหรือ
เขินเลยนะเนี่ย
point ของเรื่องนี้มันจะอยู่ที่อะไรครับความสนุกความแบบเออจิ้นฟินฉากอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่
มันมี
ทุกๆตัวละครคือแบบว่ามีสัมพันธ์ที่เกี่ยวกันหมดเลยครับเพราะว่าคือแต่ละตัวละครคือเหมือนสร้างแบบ
อ่า ครับ
อ่า
background ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรเลยครับผมใช่ครับแต่ว่าดูเขาเรียกว่าดูเบาสมองแน่นอนครับ
ครับ อืม อืม
ก็คือในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของมิตรภาพครับมันยังมีเรื่องของทั้งความรู้การทำขนมเค้กเรื่องราวของคนรักแล้วก็เรื่องราว
ใช่ครับ อืม
อืม
ของความสัมพันธ์ต่างๆด้วยครับ
เออมันจะออกไปดราม่ามันเหมือน pilot มันดูแบบโอ้โหมัน ตบตีกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันดูแบบเออ
อ๋อ มีดราม่าเล็กๆใช่
ดรา
เออ
ไหมครับผม
ม่าเล็กๆอยู่
เออแต่ฉากแบบจิ้นฟินหรืออะไรเงี้ยมีให้เห็นกันแน่นอน
ใช่
มีครับ
ก็
ต้องติดตามมา
มี ให้ละมุนละมุนนิดๆครับผม
ละมุนอยู่เออ spoil หน่อยไหมมันจะเป็นแบบว่าประมาณไหนแบบว่าเออให้มันเหมาะกับบทที่เราได้รับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจิ้นฟินของเรา
ก็ในเรื่องนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างแบบเหมือนพี่น้องกันมากกว่าครับที่เรารู้จักกันจาก ขนมเค้กซึ่งเหมือนเราอ่ะมีความชอบตรงกันคือขนมเค้กดังนั้นความรักของเราก็จะผ่านขนมเค้กเหมือนกันครับ
ครับ
ครับผม
อืม
อาจจะมีความหวานขมบ้างเหมือน dark chocolate แล้วก็แบบว่าหรือแบบความหวานของน้ำตาล icing หรืออะไรเงี้ยครับผมคือผสมผสานกันไป
เออ คาดหวังกระแสที่ไหนพอมันเป็นเรื่องแรกของแบบทางช่องแปดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เราก็คาดหวังนะเพราะทุกคนแบบตั้งใจทำงานเต็มที่กันมากๆนะครับผมก็หวังว่าแฟนๆนะฮะจะชอบด้วยเนื้อหาด้วยแล้วก็แบบดูง่ายสบายถูกใจแน่นอนใช่ครับ
ใช่
ให้ฝากเลยเนาะเป็นตัวแทนที่องค์ก็ได้ครับจะได้ชมกันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับตอนแรกครับ
ครับผมก็วันนี้เป็นวันแถลงข่าวนะครับก็มา preview กันก่อนแต่ว่า ออกอากาศจริงๆเนี่ยวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับผมทาง True ID ครับผมและช่องทางอื่นๆครับ
แล้วก็สามารถรับชมนะครับทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่ม 15 ทางช่อง 8 นะครับสำหรับ International Fandom นะครับก็สามารถรับชมได้ทางกากาอุลาลาครับผม
อืมอย่าง pilot เองก็คือปล่อยไปแป๊บเดียวก็ยอดพุ่งโอ้โหเป็นหลักหลายแสนแล้วเรา
ก็ดีใจครับ
ดีใจครับ
ดีใจ
ดีใจ
มันหายเหนื่อยด้วยครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำงานกันมากๆแล้วก็เห็น
เนาะ
ผลกระแสตอบรับจาก pilot อะไรเงี้ยรู้สึกแบบดีใจมากครับ
ครับ
ก็ฝากห้าหนุ่มสายหวานไว้ด้วยครับผม
ครับผมโอเคขอบคุณครับขอบคุณห้าหนุ่ม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับอ่ะ
ครับ
Insert เนาะ insert
insert ถ่าย